สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างกันนะคะ เลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 1 เมษายน 63 นะคะ คลิปนี้ก็ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ แล้วก็เป็นเลขที่โดนใจก็ สามารถกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านได้ สูตรนี้ สถิติคือ 4 งวดนะคะ 4 งวดรวดในงวดวันที่ 1 เมษายน 63 นี้จะเป็นงวดที่ 5 นะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่าสูตรนี้มีความน่าจะเป็นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสที่จะหลุด และมีโอกาสที่จะไปต่อได้เสมอนะคะ ไม่มีใครที่จะรู้ว่าสูตรไหนจะ เดินต่อได้ไกลแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าสูตรไหนมันจะหยุด อยู่ตรงไหนนะคะ ก็เรามาเริ่มต้นที่สูตรกันเลยนะคะ วันที่ 17 มกราคม 63 17 มกราคม 63 เป็นจุดเริ่มต้นของสูตรนี้นะคะ เพื่อที่จะคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 63 ค่ะ สูตรของเราก็คือใช้เลข หลัก 10 ล่างนะคะ หลัก 10 ล่างตัวนี้นะคะ เป็น 6 นะคะ 10 ล่างตัวนี้คือ 6 นะคะ บวกด้วย หลัก 10 ของ 3 ตัวท้าย ครั้งที่ 2 ก็คือ 7 นะคะ หลังจากนั้นก็บวกด้วย หลัก หน่วยของ 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 นะคะ บวกด้วย 9 นะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมา ก็คือ6บวก7ได้ 13 13บวก9ได้ 22 นะคะ ก็เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ บวกเพิ่มไปทีละ 2 บวกค่าคงที่นะคะ บวกค่าคงที่เพิ่มไปทีละ 2 ไปอีก 2 สเต็ปนะคะ 2 ครั้ง 2บวก2ได้ 4ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้ว4บวก2ก็ได้ 6 3 ตัวนี้คือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 63 นะคะ 2 4 6 เราก็ไปดูว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 63 เลขล่างที่ออกคืออะไร และจะมี 2 มี 4 มี 6 มาในหลักหน่วย ไหมนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 63 เลขล่างที่ออกคือ 06 ซึ่ง 6 อยู่ในหลักหน่วย 6 ตัวนี้นะคะอยู่ในหลักหน่วย เลขเด่นที่เราคำนวณได้มี6ไหม มีนะคะมี6ก็ถือว่าถูกงวดแรกนะคะ ถูกงวดแรก งวดที่2ก็คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์63สูตรนี้ยังจะเดินต่อ ได้ไหมเราก็มาดูกันนะคะก็ใช้หลัก10เหมือนเดิมนะคะหลัก10ล่างก็คือ0นะคะ บวกด้วยหลัก10ของตัวนี้นะคะ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ7นะคะ และก็ บวกด้วยหลักหน่วยนะคะของ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ5นะคะ ทีนี้ได้อะไรนะคะ7บวก7ได้0ได้7นะคะขออภัย7บวก7ได้7 7บวก5ได้12ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2แล้วเราก็บวกเพิ่มขึ้นทีละ2ก็คือ2บวก2ได้4 4บวก2ได้6ทีนี้เราก็ได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างของงวดวันที่16กุมภาพันธ์63แล้ว3ตัวนะคะ2 4 6นะคะ2 4 6คือเลขเด่นหลักหน่วยล่างของงวดวันที่16กุมภาพันธ์63เราก็ไปดูว่า16กุมภาพันธ์63นั้น เลขล่างออกอะไรและมี2มี4มี6มาในหลักหน่วยหรือไม่นะคะ ไปดูกันนะคะ มาแล้วนะคะ16กุมภาพันธ์63เลขล่างที่ออกคือ94นะคะ94ซึ่ง4คือเลขหลักหน่วยนะคะ คือหลักหน่วยตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นของเรา มี2 4 6นะ2 4 6ตัวที่มาก็คือ4นะคะ มี4อยู่นะคะ เป็นถูกงวดที่2แล้วนะคะ ต่อไปงวดที่3มันจะเดินต่อได้อีกไหมเราก็มาใช้สูตรอีกนะคะสูตรเดิม ก็ใช้หลัก10ล่างนะคะหลัก10ล่างก็คือ9นะคะ9บวกด้วย หลัก10ของ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ1นะคะและก็บวกด้วย หลักหน่วยนะคะของ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ8นะคะ ทีนี้ผลลัพธ์คืออะไรนะคะ9บวก1ได้10 10บวก8ได้18ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ8นะคะ หลังจากนั้นก็บวกเพิ่มทีละ2ไปอีก2ครั้งนะคะ8บวก2ได้10ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0และก็บวกเพิ่มไปอีกนะคะทีละ2อีก1ครั้ง2บวก0ได้2 5ก็จะได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างมาแล้วคือ802 802 คือเลขเด่นหลักหน่วยล่างของงวดวันที่ 1 มีนาคม 63 เราก็ไปดูว่า 1 มีนาคม 63 นั้นเลขล่างออกอะไรและจะมี 8 มี 0 มี 2 มาในหลักหน่วยหรือไม่นะคะ ไปดูกันนะคะ วันที่ 1 มีนาคม 63 เลขล่างที่ออกคือ 98 นะคะ 98 ซึ่ง เลข 8 คือเลข หลักหน่วยนะคะ เลข 8 คือหลักหน่วยนะคะ ตัวที่เราคำนวณได้มีเลข 8 ไหม ตัวที่เราคำนวณได้มี 802 โอเค 8 มานะคะ 8 มาในหลักหน่วย ก็ถูกงวดที่ 3 แล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ถูกงวดที่ 3 แล้ว งวดที่ 4 จะเป็นตัวไหนจะเดินต่อได้ไหมนะคะ เราก็มาหากันมาลุ้นกันอีกทีนะคะ สูตรนี้อาจจะเป็นสูตรระยะสั้นนะคะ สูตรที่เพิ่งเกิดขึ้น ต่อไปจะได้ถึงงวดที่ 5 หรือไม่ วันที่ 1 เมษายนจะเป็นคำตอบให้เรา แต่ก่อนที่จะไปถึง 1 เมษาเรามาดูวันที่ 16 มีนาคมก่อนนะคะ หลัก 10 ล่างนะคะ 9 หลัก 10 ล่างคือ 9 นะคะ 9 ตัวนี้ บวกกับหลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ก็คือ 8 บวกกับ หลักหน่วยของ 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ก็คือ 0 นะคะ ผลลัพธ์จะเป็นเท่าไหร่นะคะ9บวก8ได้ 17 17บวก0ก็ยังได้ 17 ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 7 นะคะ 7 บวกเพิ่มไปทีละ 2 อีก 2 สเต็ป ก็คือ 7บวก2ได้ 9 9บวก2ได้ 11 ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเลข 1 ค่ะ791 คือเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 16 มีนาคม 63 เราก็ไปดูว่า 16 มีนาคม 63 นั้นเลขล่างออกตัวไหนออกอะไร และก็จะมี 7 มี 9 มี 1 มาในหลักหน่วยหรือไม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันที่ 16 มีนาคม 63 เลขเพิ่งออกไป ไม่นานมานี้เองนะคะ ออกเลขล่างที่ออกคือ 77 นะคะ 77 ซึ่ง 7 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ 7 อยู่ในหลักหน่วย เห็นไหมคะตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นมี 7 ไหมนะคะ ไปดูกันว่ามี 7 9 1 ก็แสดงว่า 7 มาในหลักหน่วย ก็ถูกเป็น งวดที่ 4 นะคะ 1 2 3 4 แล้ว ต่อไปงวดที่ 5 สูตรนี้จะเดินต่อ ได้อีกไหม วันที่ 1 เมษายน คือคำตอบของเรานะคะ สูตรนี้จะเดินไปถึงงวดที่ 5 หรือไม่นะคะ เราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันค่ะ ใช้สูตรนะคะ หลัก10ล่างคือ7นะคะ บวกด้วย หลัก10ของ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ0ต่อไปก็บวกด้วย หลัก หน่วยของ3ตัวท้ายครั้งที่2คือ4นะคะ4ตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์ จะได้เท่าไหร่7บวก0ได้7 7บวก4ได้11เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1นะคะ1หลังจากนั้นก็บวกเพิ่มไปอีกทีละ2บวกเพิ่มไปอีกทีละ2 2 สเต็ป1บวก2ได้3ค่ะ นะ3บวก2ได้5เราก็จะได้เลขเด่นมานะคะ เลขเด่นหลักหน่วยล่างมาแล้วก็คือ1เสือขออภัยนะคะ1 3 5นะคะ1 3 5 3ตัวนี้นะคะ จะเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างในงวดวันที่1 เมษายน 63ตัวไหนจะมาในเลข หลักหน่วยล่างในงวดวันที่1 เมษายน ทั้ง3ตัวนี้นะคะหลักหน่วยล่างนะคะ สูตรนี้จะเดินต่อไหมไม่มีใครตอบได้นะคะ เราจะรอลุ้นกันวันที่1 เมษายน 63นะคะว่าสูตรนี้จะเดินต่อไหม173นะคะจะมาในหลักหน่วยล่าง หรือไม่นะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปถ้ามีสูตรดีๆดิฉันจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแต่ถ้าเพื่อนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะสูตรทุกสูตรมีโอกาสผิดมีโอกาสถูกได้เท่าๆกันเพราะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเลขที่ออกคืออะไรนะคะสูตรก็ดูตามสถิติที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เรานำมาคำนวณนะคะไม่ได้เปลี่ยนรหัสไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเพราะเราทำจากตัวเลขที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะเพื่อให้มันได้ตาม สถิติให้มากที่สุดนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและโชคดีในวันที่1 เมษายน 63 สำหรับ การ เลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ